ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงวิธีการยุบรวมหีบบัตรเลือกตั้ง ทั้งหีบบัตรของนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ในการเลือกตั้งของเทศบาลที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า ตรงนี้นะครับ ในคลิปนี้เราพูดถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของเทศบาลที่จัดการเลือกตั้งนะครับ ทีนี้ในกรณีที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเขามีการนับคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำเอาหีบบัตรเลือกตั้งมาส่งที่เทศบาลแล้ว สมมุติว่ากรณีที่เราได้ตรวจรับเรียบร้อยแล้วครบถ้วนแล้วนะครับ วิธีการยุบรวมหีบบัตรเลือกตั้งนะครับ ทั้งนายกและสมาชิกเนี่ยขั้นตอนเหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชม ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้เราเนี่ยเปิดหีบบัตรเลือกตั้ง แต่มีข้อแม้นะครับ ขอย้อนไปนิดหนึ่งก็คือว่าจะต้องตรวจรับหีบบัตรเลือกตั้ง ถูกต้องเสร็จเรียบร้อยครบทุกหน่วยเลือกตั้งแล้วนะครับ จึงจะเริ่มดำเนินการยุบรวมนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราเปิดหีบบัตรเลือกตั้งนะครับ ทั้งของนายกของสมาชิกของแต่ละประเภทเลยนะครับ ของแต่ละเขตเลือกตั้ง หลังจากที่กรรมการประจำหน่วยนำมาส่งครบทุกหน่วยเลือกตั้งแล้ว ขั้นตอนที่สองนำถุงใส่บัตรที่อยู่ในหีบบัตรเลือกตั้งที่เราเปิดแล้วเนี่ยนะครับนำไปบรรจุไว้นะครับนำไปรวมกันในหีบบัตร หีบใดหีบหนึ่ง รวมให้เต็มหีบเลยนะครับ ในแต่ละหน่วยเนี่ยเขามีมาอาจจะมีมาแค่ถุงเล็กๆนะครับ ให้เรานำไปรวมในหีบเดียวกันให้เต็ม โดยใส่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าใส่หีบบัตรเลือกตั้งใบเดียวไม่พอเนี่ยก็ให้เพิ่มจำนวนหีบบัตรเลือกตั้งได้อีกนะครับ และดำเนินการบรรจุถุงใส่บัตรดังกล่าวให้ครบทุกถุงนะครับ แล้วทำการปิดฝาหีบนะเมื่อครบเมื่อเต็มแล้วให้ปิดฝาหีบใส่สายรัด โดยให้กรรมการโดยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงลายมือชื่อกำกับบนสายรัดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สามเนี่ยจัดทำบัญชีข้อมูลถุงใส่บัตรเลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ในหีบนั้นนะครับ ว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งใดบ้าง ตามแบบสถผทห้าทับสิบเจ็ด จำนวนสองชุดนะครับ สองชุดนี้เนี่ยให้เราปิดเอาไว้ข้างหีบหนึ่งชุด แล้วมอบให้กกต.ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งชุดนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สี่ก็ให้เรานำเอาหีบบัตรที่ยุบรวมแล้วเนี่ยเก็บในสถานที่ที่ปลอดภัยตามที่กกต.ท้องถิ่นกำหนดนะครับ